สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านครับ มาแล้วครับ เรียงเบอร์เจ็ดเซียนครับ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 16 สิงหาคมครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทุกคณาจารย์มีเข้ามีหลุด ให้ FC เอาไปพิจารณา เป็นเพียงแค่แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับ มาเบิ่งมาวิเคราะห์พิจารณาไปนำกันครับ หลวงปู่ให้ลูกหลานเอาไปรวย มี 4 ครับ 04 14 5 มี 5 25 75 ส่วนมากจะมาตรงๆเลยครับ มาล่างครับ มาเบิ่งผลงานครับ ผลงานที่ให้ครับ 1 สิงหาครับ เข้าไปที่ 46 ครับ มาล่างครับ ตรงๆครับ เบิ่งถัดไปอีกครับ 16 กรกฎาคมครับ เข้าไปที่ 21 ครับ ปู่ให้รวยครับ เดินดีครับ มาตามต่อครับ งวดนี้จะเข้าบ่ครับ มี 04 14 25 75 ครับ เจ็ดเซียน ปฏิทินเจ็ดเซียนครับ ให้ 7 ตอง 9 มี 4 มี 5 มี 6 ครับ กุหลาบแดงล่าง มี 1 มี 0 มี 2 กุหลาบแดงล่างนี่งวดที่แล้ว เข้าครับ เข้าไปที่ 4 ครับ งวดก่อนหลังนั้นหลุดครับ มาเบิ่งปฏิทินเจ็ดเซียนครับ เลขล่างครับ เดินดีครับ มี 4 ครับ งวดนี้ งวดนี้มี 4 ครับ ตรงกับปกเลยครับ 4 4 04 14 ครับ งวดที่แล้วปฏิทินกิน ปฏิทินเจ็ดเซียนนี่ครับ ให้มา 6 ครับ ถ้าจับใส่แบบนี้ก็เป็น 64 68 69 ครับ เข้าไปที่ 64 ครับ ชนบ่ชนครับ จับใส่บนนี่ก็เป็น 64 65 ครับ มางวดวันที่ 16 สิงหาครับ ให้เด่น 4 ครับ มาเบิ่งหลังครับ ลูกเทวดาครับ มี 7 ครับ 74 75 ครับ บัวหลวง มี 25 75 ครับ ราชาโชคคลังเลขครับ มี 2 ครับ คลังเลขครับ มี 2 มี 3 มี 7 มี 8 ครับ หลัก 10 มี 1 มี 2 มี 6 มี 7 หลักหน่วยมี 5 มี 6 มี 7 มี 8 ครับ มาเบิ่งนี่ก่อนครับ จุดสำคัญครับ ถอดรหัส 27 ส่วนมากจะมาแบบนี้ ผมว่าเป็นเรียงมาเลย 27 75 14 มาเบิ่งผลงานครับ นี่คือว่าผมมาเดินดีครับ ผลงานงวดที่แล้วครับ เจ็ดเซียนถอดรหัส มี 46 ครับ กับ 41 ครับ แต่เป็นล่างครับ เจ็ดเซียนถอดรหัส ย้อนหลังไปอีกครับ ในวันที่ 16 กรกฎาคมครับ เข้าไปที่ 21 ครับ มาตามต่อครับ ว่าจะเดินดีบ่ครับ ในวันที่ 16 สิงหาคมครับ มี 27 51 14 ครับ ถอดรหัสมาล่างถูกทุกงวด มี 1 มี 2 มี 3 มี 4 ถอดรหัสถูกทุกงวดคู่ มี 0 มี 2 มี 6 ครับ คี่มี 1 มี 5 มี 7 ครับ มาเบิ่งครับ อีกจุดหน้าหนึ่งเป็นครับ จุดหน้าเด่นเลยครับ เพชรนพเก้าครับ ทองคำนำโชคครับ เดินดีครับ เข้ามาติดต่อกันหลายงวดครับ เพชรนพเก้าให้ 25 27 14 19 ครับ ทองคำนำโชค ให้ 65 75 14 24 ครับ โซนกันที่ 14 ครับ มาเบิ่งครับ ผลงานงวดที่แล้วครับ เพชรพระเก้าครับ 16 กรกฎาครับ เข้าไปที่ 21 ครับ ทองนำโชคครับ เข้าไปที่ 21 ครับ ชนกันครับ เบิ่งย้อนหลังไปอีกครับ ในวันที่ 1 สิงหาคมครับ เพชรนพเก้าครับ มา 64 ครับ นี่ก็ 64 ครับ มาตามต่อครับ เพชรนพเก้า ทองคำนำโชคครับ ว่าจะเข้าบ่ครับ นี่คืองวดที่แล้วครับ 64 ครับ ชนกันครับ 1 สิงหาคมครับ มาตามต่ออีกหน้าหนึ่ง หน้าสำคัญครับ ลูกเทวดาให้ 1 ครับ 14 15 ครับ บัวหลวงครับ มาเลยครับ ชนที่ 4 ครับ มี 04 14 04 14 ครับ จับใส่แบบนี้ก็ 41 42 ครับ บัวหลวงนี่กับรวยๆ นี่เดินดีครับ รวยๆ นี่มาตรงๆ เลยครับ มาเบิ่งครับ ผลงานรวยครับ 36 46 เข้าไปที่ 46 ล่างครับ บัวหลวงครับ 46 คือกันครับ มาเบิ่งย้อนหลังไปอีกครับ ในวันที่ 16 กรกฎาคมครับ รวยให้ 21 ครับ เข้าไปที่ล่างครับ เข้ามาล่างมาติดต่อกันครับ บัวหลวงก็ให้เด่น 2 ครับ มาตามต่อครับ ชนกันที่ 4 ครับ 04 14 ครับ มาอีกหน้าสำคัญอีกหน้าหนึ่งครับ นี่ก็คือหน้าสำคัญอีกหน้าหนึ่งครับ ให้ FC ไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งครับ มี 4 มี 5 มี 0 มี 1 ครับ 16 สิงหาคมครับ ถ้าจับใส่แบบ 4 ตัวก็ 40 41 50 51 ครับ มาเบิ่งผลงานงวดที่แล้วครับ เข้าไปที่ 46 ครับ งวดวันที่ 1 สิงหาคมครับ 46 16 กรกฎา ย้อนหลังไปอีกครับ 21 ครับ ถ้าจับใส่แบบนี้ครับ 21 ครับ ตรงๆ ครับ มาตามต่อครับ ว่าจะเข้ามาอีกบ่ครับ มี 4 มี 5 มี 0 มี 1 มาเบิ่งเจ็ดเซียนครับ มี 3 มี 4 มี 5 ครับ 7เซียนนี่สีเขียวนี่มี 0 มี 1 มี 2 ครับ ให้ FC ไปพิจารณาวิเคราะห์เบิ่งครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 16 สิงหาคมครับ มาเบิ่งอีกจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งครับ รหัสรวยมี 0 มี 1 มี 4 มี 5 ครับ รหัสรวยงวดวันที่ 1 สิงหาคมครับ มี 1 มี 4 มี 5 มี 8 มา 2 ตัวครับ 1 กับ 4 มาทั้งบนทั้งล่างครับ มาตามต่อครับ ว่าจะเดินดีบ่ครับ รหัสรวยครับ มี 1 มี 0 มี 4 มี 5 ครับ งวดที่ 16 กรกฎาคม รหัสให้รวยก็ให้ 1 กับ 2 ครับ มาเลขล่างครับ มาตามต่อครับ รหัสรวย ให้ FC ไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งครับ เอาเบิ่งอีกแบบชัดๆครับ ขอบคุณครับ FC ที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภ มั่งมีสีสุขครับ สวัสดีครับ